สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องก็มาแสดงความดีใจครับคนที่ได้โชคเนาะครับเนาะสองห้าสองกับสองสองครับ เลขออกมางามแห้งครับ หลายคนก็ ถูกเนาะ ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปบ่าวหน่องเนาะครับเนาะคลิปทรงถ่ายที่บ่าวหน่องส่งให้เบิ่งนะ ที่บ่าวหน่องลงให้เบิ่งที่ว่าบ่าวหน่องมักเลขเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกเก้าเก้า หลายคนเพิ่นก็จำได้เพราะว่าบ่าวหน่องบ่ได้แปะตัวเลขหรอกคลิปสุดท้ายบ่าวหน่องบ่ได้แปะตัวเลขบ่าวหน่องแค่เว้าซื่อๆถ้าผู้ใดไปฟังก็คงจะ อัน ได้รับโชคแล้วก็บ่าวหน่องก็บอกว่าบ่าวหน่องยกเปยกเป๋าไว้ ศูนย์ศูนย์หอดเก้าเก้าแต่ว่าเลขที่มักที่เจาะก็คือหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกแล้วก็เก้าเก้า หลายคนก็ได้โชคครับได้เลขออกมากอะ ดีใจนำนะครับเนาะ มีคน จับเลขปูได้สองสอง ก็คือบุญวาสนาของเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังครับผม ว่าเป็นแบบใดจังใดเลขเขาปูหนึ่งสองศูนย์สี่ กับเลขปิงปองหนึ่งสอง เพิ่นกะ จับคู่ หนึ่งสองสองสองศูนย์สี่ สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่งสี่สอง เพิ่นก็ได้โชคครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ผู้เพิ่นจับเด้อครับเด้อบ่าวหนองบ่ได้บอกว่า อาจจะเป็นดวงของเพิ่นก็ได้ อาจจะเป็นดวงของเพิ่นก็ได้ที่เพิ่น ได้โชค เนาะบ่าวหนองก็บอกบ่ได้ครับว่าผู้ใดสิจับเลขแบบใดเฮ็ดแบบใด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ โชคและดวงล้วนๆครับ โชคและดวงล้วนๆบ่าวหนองก็ ปฏิเสธบ่ได้ในโชคดวงของแต่ละคนเนาะ บ่าวหนองก็ดีใจนำนะครับเนาะ แล้วก็ บางคนเพิ่นก็ว่า ถือเลขที่บ่าวหนอง ส่งอันเข่าหลวงปู่ไปให้เพิ่นว่า บ่าวหนองก็ถามเอ้าถือเลขแนวใด เบอร์โทรบ่าวหนองครับ มันลงท้ายด้วยห้าสองสอง เบอร์โทรบ่าวหนองหกลงท้ายสี่ตัวหกห้าสองสอง บางคนก็ซื้อน้ำหนักกล่อง บางคนก็ซื้ออัน อีหยังอ่ะ ฉลากอีหยังเลขในกล่องพัสดุนั่นล่ะ เพิ่นก็ถือห้าสองจังซี่สองสองจังซี่ บ่าวหนองก็ จักสิว่าจังไดเนาะ เอฟ ซี มันเว้าสู่ฟังครับบ่าวหนองก็เลยมาเว้าสู่ฟังคันว่าเออคันคันได้โชคบ่าวหนองก็ดีใจนำบ่าวหนองบ่ได้มาขอหยังกับไผดอก ก็ฮู้ๆอยู่ว่าบ่าวหนองบ่เคยมาขอหยังกับไผบ่เคยมาขอหยังกับ เอฟ ซี ดอก แต่ว่าคันผู้ใดอยากถวายไก่ อยากถวายวาวสิบ่าวหนองก็ดีใจเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้บ่าวหนองก็สิมาบอกเลขต่องวดนะครับเนาะของบ่าวหนองเอง งวดที่แล้วเกือบเข้า เนาะ ห้าหนึ่งห้า บ่าวหนองยังบ่ถิ่มนะครับ ห้าหนึ่งห้านี่บ่าวหนองยังบ่ถิ่มเลย แต่มางวดนี้ครับผม เลขก็อาจจะคล้ายๆเลขปู เลขข้าวสารปูโอเลขข้าวเปลือกปูเลขอาจจะคล้ายกันแต่ไม่มีศูนย์ นะครับเนาะแต่ไม่มีศูนย์แต่ว่าบ่าวหน่อง มักเลขตัวนี้แห้ง เป็นหยังกับบ่หูมักเลขตัวนี้แห้ง เลขต่องวดของบ่าวหน่องครับตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวงวดวันที่สิบหกธันวาหกแปดส่งท้ายปี อย่าลืมนะครับเลขปูอาจจะกลับย้อนมาอีกก็ได้ อาจจะกลับมาย้อนหลัง อย่าถิ่มนะครับเลขเขาเขาเปลือกปูอย่าถิ่มเด้อ เลขต่องวดของบ่าวหน่องนะครับ สี่สองหนึ่งครับ สี่สองหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวงวดวันที่สิบหกธันวาหกแปดครับผม งวดวันที่สิบหกธันวาหกแปด มักบ่มักอะลองพิจารณาเอา สี่สองหนึ่งนี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่องครับ ถ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่ม บ่าวหน่อง เลขตัวนี้ จะเห็นในกลุ่มครับเพราะว่าบ่าวหน่องลงให้เบิงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เลขตัวนี้นะ ลงให้เบิงแต่วันจันทร์แล้ว หลายคนกันกะ เอาไปซื้อเพื่อนบ้าน เพื่อนก็ถือครับสี่หนึ่ง เลขออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ห้า เลขเพื่อนบ้าน แล้วก็บ่าวหน่องก็ให้หางนี่ตัวเดียวเม็ดเดียว เป็นเลขต่องวดของบ่าวหน่อง แต่ผู้ใดทันมักก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกธันวาหกแปดมักบ่มักอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ เพราะว่า เลขบางคนอาจจะบ่มัก แต่มันอาจจะเข้าสามตัวก็ได้เป็นไปได้ครับผม งวดว่าหันหาสองงวดนี้อาจจะมีสี่สอง สี่หนึ่ง สองหนึ่งก็เป็นไปได้บ่าวหน่องยังบ่ถิ่มครับเพราะว่า เลขปิงปองปูกันหนึ่งสอง เลขปิงปองเลขปิงปองเก่าปูกันหนึ่งสองเม็ดเข่าปูหนึ่งสองศูนย์สี่แต่บ่าวหน่องตัดศูนย์ออก ก็เหลือ ปกติก็จะเป็นหนึ่งสองสี่เนาะแต่ว่าบ่าวหน่องให้แค่สี่สองหนึ่งหกกับ หกกับสี่สองหนึ่งหกกับ มัก มักยัง บอกว่าถือครับ บอกว่าถือว่าเป็นอย่างจังมักเลขชุดนี้มักแห้ง แล้วก็ยังตาม ถ้าผู้ใดอยากตามคือบ่าวหน่องก็ลองเบิ่งนะครับเด้อแล้วก็เลขห้าหนึ่งห้าบ่าวหน่องก็ยังบ่ถิ่มบ่ป๋านะครับเด้อก็ยังตามอยู่ก็ซื้อติดไว้อยู่เจ็ดเก้าบ่ซื้อแล้วล่ะ หลายคนว่าคันบ่าวหน่องบ่ซื้อเลขมันสิออก <laughs> แต่ว่าบ่าวหน่องก็บอกเห็นว่าว่า ญาติเลขเบิ่นมันมามาอีหลีครับสองสองแล้วก็เป็นเลขพศเกิดบ่าวหน่องนำสองห้าสองสองนี่คือพศเกิดบ่าวหน่องครับหลายคนจำได้หลายคน ฝันเห็นบ่าวหน่อง เพิ่นก็ซื้ออายุแล้วก็พศเกิดก็มีคือกัน เพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟังดอกเลขออกแล้วเพิ่นยังมาเว้าสู่ฟังเพราะว่าตอนนั้นบ่าวหน่องยากนำงานศพ งานศพตา นะครับเนาะงานศพคุณตาบ่แม่นบ่แม่นอันนี้ได้อีกอีกหมู่บ้านนึงแต่ว่าเราเป็นเราเป็นน้องชายของ ของของแม่ยายบ่าวหน่อง ก็เพิ่งแล้วงานศพ ก็นี่ละก็ได้มาอัดคลิปมาบอกเลขต่องวด บ่าวหน่องบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะบอกคนในกลุ่ม บอกคนในกลุ่มว่า เลขตัวนี้บ่าวบ่าวหน่องให้ซื้อ บัดนี้เพิ่นก็เลยพากันไปซื้อเพื่อนบ้านบ่าวหน่องบอกว่าเอาตัวนี้ล่ะเม็ดเดียวเพื่อนบ้าน ก็พากันถือเนาะเพราะว่าบ่าวหน่องยุ่งๆก็เลยบ่ได้อัดคลิปลงคลิปหยังให้เบิ่ง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ สู้กันไหมผู้ใดบ่ถือกะสู้กันไหมถ้าผู้ใดได้โชคบ่าวหน่องก็ดีใจนำ ขอให้ได้ถือจังซี่ทุกๆงวดครับ ขอให้ถูกทุกๆงวดจะได้มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวปีใหม่นี้ส่งท้ายปีเนาะส่งท้ายปีให้ได้ถือเลขก่อนใหญ่ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้มา กลับบ้านเนาะบอกปู่บ่าวหน่องก็จุดธูปบอกปู่ถวายน้ำปู่ บอกปู่ว่าถ้าผู้ใดเห็นเลขบ่าวหน่องชุดนี้ ไผสิซื้อหยังก็สร้าง ขอให้ได้มีโชคก่อนใหญ่ได้ติดไม้ติดมือกลับมาบ้านอย่าได้กลับมามือเปล่า ขอให้ได้เงินแสนกลับมานำอ่ะจังใดก็ลองพิจารณาครับเด้อสี่ สอง หนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง จังใดก็แกแนวทางเนาะมันก็มักไผมักมันแต่ว่าบ่าวหน่องสิไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ งวดวันก็ซื้อกันลอตเตอรี่หนึ่งสองสองหนึ่ง แต่ยังเลขผลมาออกสองสองเนาะ ไผสิไปหูมันเลขมันสิแต่ว่าก็มักนั่นละมักเลขเบิ้ลบ่าวหน่องก็ ยกเป๋าไว้ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ศูนย์แต่ว่าเลขเจาะบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องบอกไว้ก็คือหนึ่งหนึ่งสองสอง หกหกแล้วก็เก้าเก้าอาจารย์นิรนามเพิ่นก็มีให้คือกัน เลขเพิ่นก็เข้าเลขหลายคนก็ก็เข้าอยู่ หลายคนก็ถือหาหาสอง นะครับเนาะถือหาสองหลายคนก็เข้าอยู่ตามกันต่อครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดส่งท้ายปี ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีเดี๋ยวจับเงินหมื่นเดี๋ยวจับเงินแสนเดี๋ยวจับเงินล้านศรัทธามีบารมีเกิดสี่ สอง หนึ่งเลขต่องวดบ่าวหน่องสวัสดีครับ